เหนื่อยมาทั้งวันเลยเนอะ ก่อนนอนมาทำใจให้สงบกันหน่อยดีกว่า ฉันมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่ทำเป็นประจำเลย เริ่มจากปิดไฟในห้องให้มืดสนิท แล้วก็ทิ้งตัวลงบนเตียงนุ่มๆ หลับตาเบาๆ เริ่มต้นกำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆ สบายๆ ไม่ต้องฝืนนะ หายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าหายใจออก พูดในใจเบาๆ ตามลมหายใจเลย บางทีความคิดมันก็ชอบแวะมาทักทาย พรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ เมื่อวานลืมอะไรไปหรือเปล่านะ ไม่ต้องไปสนใจมัน แค่รู้ว่ามีมันอยู่ตรงนั้น แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนเมฆบนฟ้า ทำแบบนี้สัก 5 นาที หรือนานกว่านั้นก็ได้ เท่าที่รู้สึกสบายใจ ทำไปเรื่อยๆ จะรู้สึกว่าร่างกายเริ่มผ่อนคลายขึ้น จิตใจเริ่มสงบลง ใจที่สงบก่อนนอนจะช่วยให้เรานอนหลับสบาย ตื่นมาสดชื่น พร้อมรับวันใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำกันนะ ฝันดีค่ะ